สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง มาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เราจะนำภาพแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบครับ รายการ Yamaha Championship สองพันยี่สิบสอง สนามที่หนึ่งณสนามพีระเซอร์กิตพัทยามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ในรุ่นของ Yamaha วาย แซด อาร์ เซเว่น แล้วก็ในรุ่นของ Yamaha Aerox เอส ที ครับ
The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ
วา แซด เอ็มอาร์เซเว่นก็ปลดจาก
ต้อนรับเข้าสู่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
วันนี้ Yamaha Championship สนามเปิดฤดูกาลครับในรุ่นของ Yamaha วาย
ต้องเรียนฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ย ไม่มี time ranking
แซดอาร์เจ็ดครับรุ่นล่าสุดของ Yamaha นี่
รถเอวันเคสปีดลาดกระบังเรซซิ่งทีมเมื่อวานเนี่ยทำเวลากระโทก
รถทั้งหมดนี่
จาก จี ซี Racing แมรัต Racing Team ฮะไหนเพราะรุ่นนี้ไม่มี time ranking
เก้า คันด้วยกันครับทั้งหมดที่ แปดรอบสนาม เป็นการแข่งขันในสนามที่หนึ่งสนามเปิดฤดูกาลครับเอาและสนามไฟแดงดับขึ้นมาแล้วเจ็ดรอบสนามจะเป็นของใครหมายเลขเจ็ดนี่
จากการออกสตาร์ทครับออกโอ้ย โอ้ยออกตัวหน้าลอยผมใจหายแวบ
มนตรีประเกียรติผมเกียรติชัย
ผมถึงบอกไงว่า รถรุ่นนี้ torque มันเยอะมากฮะออกตัวไม่ดีหน้าลอยตอนนี้อันดับหนึ่งในรุ่นเป็นหมายเลขเจ็ดครับมนตรีพรเกียรติชัยครับ
เคสปีดแล้วก็หกนันทกรปีชาธรรมทัศน์เก้าสิบเก้ากิติยี่สิบสอง ดรงฤทธิ์สี่สมบัติเจ็ดสิบเจ็ดชาติชัยแล้วก็หนึ่งสิบเจ็ดออส
เคสปีดออกเบรกมาแล้ว อุ้ยหัวใจจะวายฮะรุ่นนี้ครับใจเย็นครับพี่ครับ
อัควินอัควินอัควินขออภัย
ผมนี่หายใจไม่ทั่วท้อง
แล้วก็สิบเก้านี่พารากรวรกุลกิจปรีชา
อ้าวแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่สองแล้วโดนเสียบในหรือเปล่าโค้ง เอส หนึ่ง ยังไงฮะแต่ว่าหมายเลขเก้าเก้ายังอยู่ลายในครับ
แม่เปิดมาสวยได้เกินครับหมายเลขเจ็ดนี่ มนตรี
ไม่น่าจะโดนแซงฮะและอันดับ
หมายเลขเจ็ดตัวชัดเจนมากแม่เบอร์อย่างนี้นะครับถึงจะน่ารักมากมนตรีหมายเลขเจ็ดนี่เบอร์ของเขานี่
หมายเลขหกครับที่อยู่ข้างหลัง นันทกรปรีชาธรรมรัตน์พยายามจะหาช่องแซงฮะแต่ยัง
และตามมาด้วยหมายเลขอะไรเอ่ยเก้าสิบเก้าตัวเล็กไปนิดนึงครับเก้าสิบเก้า
หาช่องไม่ได้ฮะ อะไรอ่ะคุณก็ก้มหน้าคุยมือถือดีจะยกมือผมบอกเยี่ยม
เอา หมายเลขห้ามีหมายเลขห้าไม่ใช่หมายเลขห้าครับผมหมายเลขหกครับ
โอ้ ผมไปไม่เป็นเลย
แม่หมายเลขหกกับหมายเลขห้าเนี่ยใกล้เคียงกันจริงเปิดเกมมาเลยนี่
มา มาดูกันต่อครับ อันดับหนึ่ง สอง สามยังคง
เอาละหมายเลขเจ็ดนี่มนตรี
โอ้หันมองขวาหมายเลขเก้าเก้าเหมื
พรเกียรติชัยนี่ เคสปีดเคสปีดนี่
สู้ๆนะครับ คนเก่งของแม่จากคุณพยอมเออลูกชายแม่ขี่รถหมายเลขอะไรฮะรบกวนบอกชื่อเขาด้วยคุณแม่ครับ
ยังเป็นจ่าฝูงครับตอนนี้ตามมาด้วยหมายเลขเก้าสิบเก้าอยู่อันดับที่สองที่สองครับเก้าสิบเก้าอยู่อันดับที่สองกิติ
ผมไม่รู้คันไหนนะฮะ
เลียกระโทกนี่
ครับคนไหนคือนิกครับ คุณแม่ฮะ
อี บี Racing
อ๋อเก้าเกา
แมดด็อก้แมดด็อก
คุณกิติเรียกกระโทกฮะคุณแม่ก็มาเชียร์ด้วยนะครับผม
อ่าแพดดีช็อปเรซซิ่งทีมแหมทีมของเขาอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยนะครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งว่า Facebook ชาลวียงแล้วก็
ปิดเต็มที่เลยฮะกำลังใจวันนี้ดีครับมาดู เอส หนึ่งหมายเลขเก้าสิบเก้า กีติหมายเลขเจ็ดขึ้นมาแล้วเดินคันเร่งออกมามุ่งหน้าสู่เอสสอง
Facebook Fanpage มาคลายกรุ๊ปนะครับแล้วก็ World of Speed Channel ด้วย
โอ้ยสามคันนี้สนุกฮะ
ขอบพระคุณมาอย่างสูงอย่าลืมกดแชร์กดแชร์ให้นายงด้วยนะครับมีกำลังใจให้นายงหน่อยขอบพระคุณครับหมายเลขเจ็ดยังเป็นผู้นำมนตรีพร
หมายเลขเก้าเก้าลายค่อนข้างคมนะจากที่ผมดูเนี่ยขี่ใช้ลายสนามได้ค่อนข้างคุ้มไม่ว่าจะลายนอกลายในหมายเลขหกเดินคันเร่งติดหมายเลขเก้าเก้าขึ้นมาแล้วนันทกรปรีชาทำ
เกียรติพรชัยเอ้ยพร พร พรเกียรติชัยแม่ขออภัยแม่ ไปว่านามสกุลเขาผิดเดี๋ยวเขาโกรธเขาเอาแล้วดวงหนึ่งกับสองนี่เก้าเก้าเก้าหกเก้าเก้าเก้าหกนี่
ครับผมหมายเลขเก้าเก้าปิดลายในฮะหมายเลขหกนันทกรปรีชาธรรมรัตน์เดินคันเร่งออกจากโค้งหนึ่งมา
หนึ่งนี่ไปแล้วครับตอนนี้นี่มาดูเก้าเก้าเก้าขึ้นมาแล้วตอนนี้ หมายเลขหกตกไปอยู่อันดับที่สองณัฐกร
ยังไม่ได้ฮะยังใกล้ไม่พอนะครับตรงนี้
กิติเล่มกระโทกนี่
อันดับสามฮะเดี๋ยวเราขออภัยครับเดี๋ยวเรามาดูในอันดับที่สี่ตอนนี้เป็นหมายเลขยี่สิบสองณรงค์ฤทธิ์ฮะ
จี พีเลทึ่งแมสด็อกแมสด็อก แพทดี พักดี <laughs> ก็ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย <laughs> แพทดี
อยู่อันดับสี่นะฮะและอันดับห้าหมายเลขสิบสมบัติโมชารินอันดับหกหมายเลขเจ็ดเจ็ด
เอาและแปดรอบสนามครับรุ่นนี้
ชาติชายรุ่งยาพรอันดับที่หมายเลขหนึ่งเจ็ดอาสวิน
รุ่นนี้ไม่มี time ranking ไม่มีนะครับเต็มเต็มมาเลยครับซัดกันเต็มเต็มมาเลย
กันติด ครับ
open ครับยามาฮ่าบอก open เลยครับ สนามที่สองนี่เขาจะแข่งกันที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิต
นี่ฮะ สอง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
น่าเสียดาย ก่อนคุณก็แอบไปแข่งรถบ่อยๆเนี่ยใช่
วันที่ สิบเก้ายี่สิบ
นะทุกวันนี้ก็บอกเมียว่าไปแข่งรถเหมือนกัน
มิถุนาพฤษภามิถุนาที่จะถึงนี้ครับเป็นสนามที่สองแล้วก็จะไปปิดเกมกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ครับ
นี่ฮะหมายเลข หก ยังไงฮะสุดทางตรงสลิปสตรีมรอบนี้จะได้ไหม
<laughs> เกมมันๆอย่างนี้ยามาฮ่าจัดให้จัดให้เต็มๆครับ
ทางตรงนี่จี้ติดไปหลายทีแล้วครับแต่ว่ายังหาช่องแทงไม่ได้ครับ
แล้วก็นักแข่งของเขานี่เป็นนักแข่งมือใหม่ๆล้วนๆเลยครับคนที่เคยหรือว่านักแข่งที่เคยลงในรายการชิงแชมป์ประเทศไทย
หมายเลขเก้าสิบเก้ายังอยู่อันดับสอง
และในการบี
โค้ชทำไม
ไอ ซี Superbike อาร์ ทู เอ็ม หรือไม่ก็ เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที บางไม่ได้ลงไม่ได้ห้ามลงครับอย่าลักไก่ครับถ้าเราเจอนี่เราคัดออกทันทีนะครับ
อ๋อทำไมอ่ะถามธรรมรัตน์หมายเลข จะจะเอ่อ ขยับติดขึ้นมาครับ
Yamaha Championship สองพันยี่สิบสอง นี่เป็นเกมของ Yamaha เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าหมายเลขเจ็ดมนตรีพรเกียรติชัย
ส่วนหมายเลขเจ็ดมนตรีพรเกียรติชัยจากเคสปีดลาดกระบังเรซิ่งทีมที่อยู่ในอันดับหนึ่งเนี่ยฮะรถแข่งหัวสีน้ำเงินเนี่ยครับก็ยังวิ่งไม่ออกครับ
ของเคสปีดยังเป็นจ่าฝูงผู้นำครับหนึ่งนาทีหนึ่งสองครับต่อรอบของเขานี่
การแข่งขันยังเหลือห้ารอบสนามผมว่า น่าจะได้
โดยมีหมายเลขเก้าสิบเก้าตามมาติดๆนะครับตอนนี้
รอบ แล้วเนี่ยฮะหมายเลขหกขยับติดขึ้นมาแล้วครับในส่วน เอสหนึ่งและเอส
เก้าสิบเก้ากิติเรียกกระโทกนันทกรปรีชาธรรมรัตน์นี่
สอง แต่พอออกจากโค้งหนึ่งไปก็โดนคลื่นฮะ
ตามมาเป็นอันดับที่สามเบียดเข้าไปทุกคนเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปแล้วสีขาวๆนี่เอากะเช็คเป็นอันดับที่สองนี่
ทางตรงหมายเลขหกทีมงานฮะบอกหมอบหน่อยครับผมเห็นหมายเลขหกนั่งขี่เลยฮะทางตรงเกิดอะไรขึ้นฮะหมอบไม่ลงหรือยังไง
มนตรีบอกเอ้ยมากันสองคันเลยทีเดียวไม่ไหวแล้วตรงนี้ต้องหนีครับหมายเลขหกขึ้นมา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 ได้ไหมได้ไหมต้องได้ต้องได้สิครับตอนนี้ต้องยอมต้องยกเก้าสิบเก้าบอก
เสียบในไหมรอบนี้เปลี่ยนลายฮะปกติขี่ลายนอกรอบนี้เสียบในขึ้นมาหนึ่ง
ไม่ยกให้ไม่ยอม มันต้องอย่างนี้ไอ้น้องใจต้องถึงอย่างนี้นี่ เข้าลึกออกเร็วนี่โอเคโอกาสได้เปรียบขึ้นหลังเขามาแล้วนี่
ครับ ฮะเอเย่อะไร
เขาอยู่หลังเขาตรงนี้ครับขายจะเช็ดเอาหัวเขาเช็ดพื้นยิงตรงร้อยอามาห่างไปนิดหนึ่งครับตอนนี้มนตรีหนีออกไปเข้า
สวัสดีครับคุณเตอร์ จากผมเนี่ยครับหลังจากโค้งนี้ไปเนี่ยจะเริ่มขยับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าแถวแถวโค้ง
เอส หนึ่ง แล้วครับตอนนี้ฟาร์มเข้าไปซ้ายแล้วขวาเวียงขวาออกมายิงตรงเข้าไปเอสสองโอ้โหเกือบไปหมายเลขหก
ผมว่าเอสแม่นกว่า โค้ง S ของอากิระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเนี่ยต้องบอกว่า
มนทกร มีสะดุดสะดุดสะดุดไหมเฮ้ยสะดุดเด็ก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 อย่างนี้นี่
แม่นมาก เร่งที่จะทำเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กำลังเข้า เอสสอง
แล้วถ้ายังไม่เร็วแอบจะต้อง
เข้าโค้งมาอีกโค้งหนึ่งครับ
นิด ไม่เยอะนะเพราะถ้าเยอะเนี่ยอาจจะ
ขวาตรงนี้ยิงตรงมาแล้วก็ขวาเข้าทางตรงเดี๋ยวดูทางตรงครับวัดใจก็ตรงขึ้นเขาตรงนี้นะครับใครจะยกก่อน
มีอาการสะบัดได้นะฮะ มาดับได้นิดนึงเนี่ยฮะออกจากเอสสอง มาติดตูดอีกแล้วครับในช่วงทางตรงติดอีกแล้วติดเข้ามาแล้ว
ปาบเข้าไปสุดทางตรงยิงตรงเข้ามาตรงนี้นี่หมายเลขเจ็ด
สุดทางตรง
และตามมาด้วยหมายเลขอะไรหมายเลขเก้าเอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ
ผมว่าถ้าเขาขึ้นได้น่ะยาว เจอทางตรงคันเร่งติด
รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ใหม่ ดี ที จี Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก วาย เอส เอส
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ
ลายในครับขี่ลายในหมายเลขหกเองลูกขวาเก้าเก้าห้าแสงไปได้เรียบร้อยแล้วครับ
กลับมาชมกันต่อครับ สู้กันหมายเลขเก้าสิบเก้ากับหมายเลขเอาเลขหกขึ้นมาแล้วหมายเลขหกขึ้นมานันทกรขึ้นมาเก้าติดติดตกไปอยู่อันดับที่สามแล้วตอนนี้
นันทกรปรีชาธรรมรักษ์ขึ้นมาเป็นอันดับสองครับ
นี่บอกแล้วไงสุดทางตรงนี่อย่าลืมนะครับสับตะไคร้ให้ยงได้ปิ้ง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 ขอบพระคุณข้อกระดิ่งปิ้งปิ้ง
กิติเรียกมาโทษเก้าเก้าเอาไงฮะเก้าธาราสู้ภาคไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอเพลงโกวา
ขอบคุณขอบคุณ น่ารักมากครับนี่แฟนคลับเอฟซีนายงนี่
โกโกวา มีคนขอเพลงโกโกวาด้วย เดี๋ยวกินอีกสองชามอะไรนะ
หัวออสปีเก้าเก้าห้าหนึ่ง Facebook ชันและวียงนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage
ก็เดี๋ยวหักค่าตัวอีกครึ่งนึงก็เอาไม้ผมแล้วกัน
หัวออสปี Channel มาคายกลุ่มกิจกรรมกีฬาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายงนะขอบพระคุณกราบแทบเท้าเลยครับขอบพระคุณล่วงหน้า
เอา อันนี้อะไรอ๋อรถนอกรอบรถนอกรอบโอ้ตกใจหมดเลย หมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะโดนน็อกรอบไปแล้ว
เอาละมาดูเกมกันครับหมายเลขเจ็ดไม่ทะเลาะด้วยเลยครับผมไม่ทะเลาะด้วยหมายเลขหกดีดหนีออกมาแล้วเก้าสิบเก้ายังไงแผ่วไปทำไมกิติแผ่วลงไป
โอเค งั้นเดี๋ยวผมกลับไปนอนรอดีกว่าเสร็จแล้วลงไปได้ ตอนนี้ครับในสนามนะฮะ
กิติเลียมกระโทกได้เริ่มแผ่วครับจีพี Racing Matchbox นี่
ก็ มีรถเตนม มีรถนูเทลล่า มีรถแอลมอนด์
ในขณะหมายเลขยี่สิบสอง
ไม่รู้นะ มีรถ คุณเคลียร์กับผู้บริหารเองนะมีรถนูเทลล่า
ดรงฤทธิ์ประเสริฐศักดิ์ครับ เอฟ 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 ซีเค
อ้าวไม่เคยดูเหรอ
บีเค
ฮะ
วายอาร์ซีเอสทีมนี่โอ้โหทีมของเขาย่อหมดเลยครับไม่มีความหมายไม่รู้ไปทีมย่อหมดเลยครับมาเป็นอันดับที่สี่ครับตอนนี้นี่
ไม่เคยดูเหรอไม่เคยมีรถเนนม มีรถนูเทลล่า มีรถอัลมอนด์
อันดับที่ห้าอันดับที่ห้าจะเป็นของใครรถหมายเลขสี่หรือเปล่าหมายเลขสี่ครับสมบัติโพรามกรินครับ
เอาที่คุณสบายใจแล้วกัน ผมอุตส่าห์บิวมาตั้งนานที่อยู่ดีๆคุณแม่งกระชากคิวเลย
โพรามรินนี่
ตอนนี้ครับ
ห้อยห้อยเรซิ่งเรเดทีมแม่ตามมาเป็นอันดับที่ห้าเอาและหมายเลขหกยังไงเอ่ย
พยายามเทียบเท่านะฮะ ครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้หมายเลขหกเนี่ยขยับติดเข้ามาแล้วครับแล้วการแข่งขันเหลืออีกสองรอบสนามนั่นก็หมายความว่าถ้าเขารับ
แม่เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม ขึ้นมาแล้วหมายเลขหกไม่เสียเหลี่ยมนี่ครับผมต้องการ pole pole shot ที่หนึ่งนะครับเอาหมายเลขเจ็ดหนีออกไหมมนตรี
เส้น ผ่านทางตรงตรงนี้เขาจะเหลือรอบเดียว และถ้าระยะห่างขนาดนี้ รอบสุดท้ายได้ลุ้น และหมายเลขผมบอกเลยว่า
มนตรีแทงขวาขึ้นมาสำหรับนันทกรไม่ได้ไม่ได้ครับ
เอาแล้วเว้ยยังยังยัง ยังยังแต่หมายเลขเจ็ดเนี่ยถ้าเขาโดนแซง
อา เจ็ดตัวนี้นี่เพิ่งเปิดไม่นานครับยามาฮ่านี่
ผมว่าถ้าเขาโดนแซงเขาจะโดนนำยาวเพราะเขาไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยขยับไปครึ่งแล้ว
เอารอบสุดท้ายด้วยเอาและมาสู้กันรอบสุดท้ายระหว่างรถหมายเลขหกและหมายเลขเจ็ดครับตอนนี้
หมายเลขหก เสียบกันเสียบในขึ้นมาตรงนี้ฮะเดี๋ยวดูสุดทางตรงได้ไหม
หมายเลขหกแทงซ้ายขึ้นมาหมายเลขเจ็ดแทง มนตรีอยู่อยู่ขวามือไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมที่ไหนแล้วขึ้นทางตรงขึ้นมา
ถ้าขึ้นได้ยาวโอ้ยังไม่ได้ฮะ สู้ๆนะฮะคนเก่งของแม่
ขึ้นทางไม่ใช่ทางตรงนี่ครับขึ้นเขานี่ครับท่านผู้ชมแม่โอ
เดินคัน้เร่งตอนนี้เข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันในรุ่นของยามาฮ่าวาย
ยมันดูเดือดจริงๆโค้งสุดท้ายไม่ใช่โค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วด้วย
แซด เอสอาร์โดนแน่ครับ ถ้าพับอย่างนี้โดนแน่ครับหมายเลขหกเสียบเข้ามาแล้วครับหมายเลขเจ็ดปรีชาธรรมรัตน์ครับชัยรัตน์เรซิ่งทีมหมายเลขเจ็ดปิดรายในฮะถ้าเป็นอย่าง
เอาละครับระหว่างหมายเลขเจ็ดมนตรีกับหมายเลขหกนันทกร จะทำอะไรก็ทำจะทำอะไรก็ทำนันทกรได้ไหมหมายเลขเจ็ดก็เก่าครับเขาเก่าครับปิดให้ดีปิดไว้เออถูกต้องอย่างนั้นโอ้โหร้อยอาอย่างนี้ถ้าเปิดซ้ายโดนแน่นอน
ไม่ต้องคุยกับคุณเลย ใช่นี่แค่ปิดลายนี่ เลย ให้โลกรู้ไปเลย สบายใจ
เข้ารอดซุ้มยางไอซีมาจะเข้าเอสหนึ่ง
ได้ผมเดานะผมว่าเขาแซงเอส สอง ผมว่าเหยียบขึ้นแล้วคอยดูผมว่า
นี่เอสหนึ่ง ตรงนี้
เอส สองขึ้นขึ้น
แล้วเหลืออีก
ขึ้นอะไรอารมณ์อะขึ้น
หนึ่งโค้งสองโค้งสามอีกสี่โค้งเท่านั้นครับ
เฮ้ย ถ่ายทอดสดค้าง
สี่โค้งเท่านั้นครับโค้งตรงนี้
เฮ้ย
เข้าโค้งเอสสองมาแล้วก็เข้าโค้ง Honda ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับจุดได้เสียจุดได้เสียอยู่ตรงนี้เหลืออีกสองโค้งท่านครับเหลืออีกสองโค้งธงหมากรุกยออยู่ข้างหน้าธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วครับตอนนี้นี่ผมหมากรุกยออยู่ข้างหน้าทางไงนันทกรนันทกรมนตรีมนตรีมนตรีตีคู่กันมาตีคู่กันมาเดี๋ยวดูครับ
เอามาแล้วมาแล้วเขย่าเห็นไหมเขย่าขึ้นมาออกมาตรงนี้ได้ไหมได้ไหมเสียบในเอาแล้วแล้วมันลัดแหละนะฮะ ไอ ไม่พอฮะ เจอกันเร่งยังไงออกทางตรงมาเจอกันเร่งตีคู่มาเป็นใครฮะ เป็นอ๋อหมายเลขเจ็ดมนตรีพรเกียรติชัยเคสปีลาดกระบังเรซิ่งทีมเก็บที่หนึ่งไปครับ
เรียบร้อยครับโอ้ ยหมายเลขเจ็ดครับมนตรีพรเกียรติชัยครับ เคสปีรับธงเป็นคันแรกโดยมีนันทกร
ตามมาด้วยอันดับสองหมายเลขหกนันทกรปรีชาธรรมรัตน์จากชัยรัตน์เรซิ่งทีมอันดับสามหมายเลขเก้าสิบเก้ากิติเรียกกระโทกจาก
ปีชาธรรมรัตน์อันดับที่สอง แล้วก็กิติเรียบกระทกอันดับที่สามดรงฤทธิ์ประเสริฐศักดิ์อันดับที่สี่ สมบัติ
จี พี Racing Matchbox Park Nation Racing Team โอ้โหอันดับสี่เป็นของหมายเลขยี่สิบสองดารงฤทธิ์
สมบัติโพโพรมิน อันดับที่ห้าครับโอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ
ในกริดที่หนึ่งนะครับจะเป็นรถแข่งหมายเลขเก้าสิบเก้า
รถหมายเลขเก้าสิบเก้ากับเจ็ดสิบเจ็ดนี่ไม่ผ่านการตรวจสภาพไม่ร้อยลวดครับแล้วก็หมายเลขสี่ครับโดนปรับไปห้าวินาทีครับ
ครับ กริดที่เจ็ดฮะรถแข่งหมายเลขสิบสาม
เนื่องจาก ลัดสนามครับเรียบร้อยนี่คือในรุ่นของ Yamaha วาย
ก็นี่ฮะโอ้โห
เอส เอฟ อาร์ซิก
มีพริตตี้จากโอสีคำนะฮะวันนี้พี่ไก่ก็ลงให้กับกิจประวาประภาวันนะ
เอาเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งรุ่น มันๆรุ่นนี้ Aerox โอ้โห นี่ครับ Aerox เป็นรถยอดนิยมของ Yamaha อีกรุ่นหนึ่งครั้บ
ออกตัวมาแล วถ้าผมดูไม่ผิดเป็นหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งสุภลาภแสงจริงที่ออกตัวได้ค่อนข้างดีฮะ
ทั้งหมดสิบเอ็ดคันด้วยกัน รุ่นนี้มี time ranking ครับหนึ่งนาทีสามสิบห้ามากันเป็นกลุ่มแล้วก็อย่าชะล่าใจนะครับมี
อันดับหนึ่งที่ได้ holeshot เป็นหมายเลข
time ranking นะครับ time ranking ก็คือว่าเวลาต่อรอบเนี่ยห้ามเกินหนึ่งนาทีสามสิบห้าซึ่งจริงๆแล้วสนามนี้เป็นสนามเปิดฤดูกาลรถอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ
ตีคู่กันมาอีกที่ลาบางครับเป็นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ วันหลังเวลาวิ่งชื่อรับสมัครอ่ะเขียนชื่อให้ด้วย เขียนแล้วเหรอ
โอ้สนามที่ผ่านมา Aerox นี่ตกถึงยี่สิบกว่าคันเลยทีเดียวเดี๋ยวดูสนามที่สองครับสิบเก้า
ทีมจับเวลาไม่ขึ้นละ เออใช่
ยี่สิบ
ลงงง
พฤษภามิถุนายนครับถึงนี้ครับที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
กฤษณะ จบลองโท และเอ็นไบโปรช็อปครับผมสามแก๊งนี้ครับ
รถรุ่นนี้น่าจะเยอะครับเปิดมาเกณฑ์ขึ้นมาหมายเลขเก้าสิบเก้า
ใครที่ชนะเลิศจะได้ปกครองเขต
หมายเลขเก้าสิบเก้าอัธรินอัธรินบุญพิระครับ
หลังปั๊มพัทยา ใคร
เอ็นบี
ใครที่ไม่ไม่มีเข้าต้องเลยไปนู่นซอยบัวขาว
Pro Shop ชลบุรีทีมมาอีกแล้วชลบุรีมาอีกแล้วรถชลบุรีเส้นมาส่วนใหญ่เฮ้ย
ดู ได้ได้อยู่นะ
มารุ่นนี้ขับง่ายเป็นรถเกียร์ automatic ครับ มาเอก manual ใช้ เหยียบบิดบิดเหยียบเหยียบบิดอย่างเดียวครับบิดแล้วก็เหยียบเหยียบนั่นคือเหยียบเบรกนะครับ <laughs> บิดก็คือเบรกเอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
<laughs> รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ
ในสามลำดับ
กลับมาชมกันต่อครับ อย่าลืมนะครับ time ranking time ranking ไอ้น้องอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจ
แถวเนี่ยน่าจะเป็น แก๊งของทีมงาน เอ็นไบโปช็อปครับ เตรียมตัวดูภาษามือ
แล้วยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพนี่ นักแข่งที่ไม่พร้อมนะครับ
เอฟ จากบ้านหนองอีกึบหนึ่งศูนย์หกสู้
ชุดแข่งไม่มีรองเท้าไม่มียามาฮ่าเขามีให้นะครับแหมเรามีรถมานี่
มาแล้ว
แล้วรถนี่ต้องเป็นรถชื่อเจ้าของรถจะไปเอารถเมียรถชาวบ้านลงมาขับไม่ได้ครับยามาฮ่าเขาไม่ยอมครับแต่ต้องเป็นรถของตัวเองนะครับถ้ามีรถแล้ว
สาม ปิ่มมาแล้วครับปิ่มมาแล้ว โอ้โห โอ้ย
นะครับชุดไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีรองเท้าไม่มีชุดแข่งไม่มี
โอ้ย สุริยาสุภโชคสุภลาภครับหนีไป
ยามาฮ่ามีให้ยามาฮ่ามีให้ครับ <laughs> สังเกตดูได้หลายคันครับที่กลางหลังนี่คันขีเขียวเขียวขาวนี่เป็นชุดยามาฮ่า
หนีไป อย่า อย่าไปใกล้สังเวียน
support ให้
หนีไป
<laughs> support ให้แต่คนไหนที่ไม่มียามาฮ่าอยู่กลางหลังนี่ของฉันเองของฉันเองเก้าสิบเก้ายังนำอัธวิทย์บุญกีระ
เอาเลยเว้ย หนึ่งหกหนึ่งครับ สุภลาพแสงจริง
บุญจีระในเอ็น
อะไรนะ
บี Pro Shop ชลบุรีครับนะฮะ
ไม่เดี๋ยวแข่งเสร็จ
โดยมีหนึ่งหกหนึ่ง ครับหนึ่งหกหนึ่ง นี่ตามมาเป็นอันดับที่สองสุภราชแสงจริงอ่ะสุภราชแสงจริงมาอยู่ที่นี่อีก
ใช่ ข้างหลังเป็นแพนด้า
มั่นใจได้เลยถ้าสั่งเก้านี้มาถึงเร็วแน่นอน
แล้วครับเอ็นบี Pro Shop ชลบุรีทีม
ท่านเห็นโวยวายโวยวายอยู่ข้างหลังครับแน่นอนครับหลุม
กติกาของเขานี่คนหนึ่งลงได้เพียงไม่เกินสองรุ่นเอาแค่สองรุ่นพอครับจริงๆและ
ครับ
ในรุ่นนี้
กติกาเดิมคนหนึ่งคนลงได้หนึ่งรุ่นเท่านั้นแต่ปีนี้ยามาฮ่า
อันดับที่แปด
ก็เมื่อกี้ตะโกนบอกแล้ว
บอกว่าอ่ะ หนึ่งคนให้สองรุ่นห้ามเกินสามรุ่นเอาสองรุ่นพอ
สุภโชคสุภลาภสุริยาหนีไป
เพราะว่าอันดับ
แปดรอบสนามครับหนึ่งนาทีสามห้าเป็น
เพราะว่าอันดับหนึ่งถึงเจ็ด
time ranking ที่เรากำหนด
ครับ
รู้กันหมดเลยครับ
ไว้แหมโหนตูบมาเลยโหนตูบมาเลยเก้าสิบเก้าแน่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว
เฮ้ย
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบครับ
โดน อ่าสุภราชบอกปล่อยปล่อยก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนสุภราช
รอพอถามเล่นๆดิ ถ้า
แสงจริงในหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งก็ปล่อยไปก่อนผมปล่อยให้พี่ให้ลิงโลดไปก่อนเดี๋ยวผมจะสอยให้ดูท้ายๆเกม
สมมุติ ชนะแบตเตอรี่ เหลือสามคันเองนะ และที่คุณประกาศเมื่อกี้
<laughs> เอ้ยแหมมีเอาขาลงแหมแหม
ในอันดับสุดท้ายอ่ะ
ไปขาแบบลอสซี่เลยนะอ่ามาถึงขนาดนั้นนี่เมื่อกี้ automatic
อ๋อ ที่ไล่ข้างหลังโอ้โห
โอ้แต่
ไอ้น้อง
นะสิบสี่หกแปดอ๋อยังยัง
<laughs> เอาแล้วหกสิบแปดกับหนึ่งสี่ครับ
อันนี้อันดับสองสาม
หมายเลขหกสิบแปดกับหนึ่งสี่ไอ
ครับเอ้ยไม่ใช่อันดับสามสี่นี่ขอไป
้ไม่ใช่มั้งหกสิบแปดนี่สุประโชคกิจประชาวันครับแอนร็อก
นี่ฮะกำลังแย่งชิงอันดับสามอยู่ฮะสองคันนี้
หนึ่งสี่นี่
โอ้โห
นี่ไงเมื่อกี้ทีมงานถึงบอกว่า
กิษณะโภคศรีคำอยู่ท้ายครับอยู่ท้ายท้ายทั้งคู่นี้อยู่ท้ายทั้งคู่เลยครับ
หมายเลข อ๋อหนึ่งศูนย์หกขับรถแล้ว รถรถนอกรอบครับผมโอ้มีทะเบียนรถด้วยอ่ะ
<laughs> ไม่มีปัญหาครับผมเอาให้จบครับผมเอาให้จบแปดรอบนี่สบายสบาย
มีสี่สี่คนเองนะครับที่ได้ถ้วย
อา สิบห้าแข่งหรือยังยังไม่ได้แข่งนะครับอาสิบห้าแข่งเอ่อสามโมงสามสิบห้า
ผมเผื่อส้มหล่นครับผมเผื่อส้มหล่นจริงๆครับนะ อย่าลืมนะครับหัวหัวแถวนี่ลิงโลดลิงโลดซัดกันเต็มที่นี่มันมี time ranking หนึ่งนาทีสามห้าอยู่นะ
นี่ก็เท่ากับทีมงานเอ็นไบนี่ เอาละครับตอนนี้ครับเหลืออีก กี่รอบฮะ
ถ้าหนึ่งนาทีสามสี่ขึ้นมาเมื่อไหร่เลขสามสี่ขึ้นมาเมื่อไหร่โดนครับ <laughs> และจะร้องให้ว่าหนูไม่เตือนนี่ชุดอย่างนี้ยามาฮ่าเนี่ยยามาฮ่า support ให้นะไม่มีชุดไม่มีรองเท้าไม่มีชุดแข่งไม่มียามาฮ่าเรา support ให้ทั้งหมดครับอ่าอ่ายังไงยังไงยังไงเอ่ยอ่าอ่ายังไงคุยกันไม่ไม่ไม่คุยไม่คุยหมายเลขห้าธีรยุทธ์จุ้ยจรูนครับ ทีมกองโจรทีมครับทีมกองโจรโอ้โหเอาละเก้าสิบเก้ายังไล่อยู่ครับหนึ่งหกหนึ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้หนึ่งหกหนึ่งขึ้นมาแล้วเหลียวหลังมองโอ้โห เมื่อกี้หนึ่งหกหนึ่งสุภราชมาอยู่อันดับที่สองแล้วก็อาจจะไม่อยู่อันดับที่หนึ่งตัวนี้ หมายเลขเก้าเก้าอาจจะตกไปอยู่อันดับที่สองนะครับตอนนี้นี่รอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุดท้าย อย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจมี time ranking อยู่มี time ranking อยู่โอ้โห ลืมอย่าลืมตัวอย่าลืมตัวแต่ลืมตัวไปแล้วครับลืมตัวไปแล้วครับตอนนี้มีทะลุไปแล้วครับทะลุไปแล้วครับโอ้โหหนึ่งนาทีสามศูนย์ครับหนึ่งนาทีสามหนึ่งนาทีสามสองหนึ่งนาทีสามสามเจ็ดคันแล้วครับหัวแถวหมดเลยครับตอนนี้นี่ส้มหล่นมาอยู่ที่หมายเลขสิบแปดแล้วครับตอนนี้ตอนนี้อันดับที่หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งทะลุเก้าเก้าทะลุยี่สิบเจ็ดทะลุอยู่อันดับที่สามนี่อันดับที่สี่หมายเลขยี่สิบเก้าสุยานี่ทะลุเหมือนกันครับแล้วก็อันดับที่ห้าหนึ่งหกหนึ่งจิรยุทธ์ก็ทะลุเหมือนกันครับโอ้โหเกินหนึ่งนาทีสามห้า แล้วก็หมายเลขหนึ่งสามวิรุณรัตน์ก็ทะลุเหมือนกันแล้วก็หมายเลขเจ็ดอีกคันหนึ่งหมายเลขห้าธีรยุทธ์จุ้ยสกุลครับเจ็ดคันครับวิ่งทะลุเกิน หนึ่งนะวิ่งน้อยกว่าหนึ่งนาทีสามห้าครับเจ็ดคันทำให้ตอนนี้หมายเลขสิบแปดครับส้มหล่นจริงๆครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งครับกฤษดาพาสูงเนินธงหมากรุกรับธงหมากรุกครับโอ้โห ยังไม่รู้ตัวครับโอ้โหเจ็ดคันหน้านี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชูมือว่าผมทะลุหรือชนะไอ้น้องทะลุ ยังไม่รู้ตัว เรียบร้อยครับผลการแข่งขันครับโอ้เจ็ดคันทะลุหมดทำให้หมายเลขสิบแปดกฤษดาพาสูงขยับขึ้นเป็นที่หนึ่งครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด กาสิจิตไตรรัตนมงคลอันดับที่สองหกสิบแปดนี่สุภโชคกิจประภาวันอันดับที่สามสิบสี่กฤษณะโพสีคำอันดับที่สี่ครับโอ้โหเหลือสี่คันครับเรียบร้อยครับนี่คือการแข่งขันรุ่น Yamaha Aerox ครับ Yamaha Championship สองพันยี่สิบสองสนามที่หนึ่งครับรายการ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Yamaha รถจักรยานยนต์ Honda โช้คอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่แล้วก็ลันสต็อปเบรกอย่างมั่นใจใช้ลันสต็อปครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ